ตั้งใจ ขอให้สมดังฝันใฝ่ สุขแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ค่ะ สำหรับของ เดี๋ยวจะเพิ่งไปลูกจ๋า อันนี้คือของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะที่เรามอบให้ณค่ายการชุมนุมแห่งนี้แล้วเรายังจะมี สังฆทานหรือ ปัจจัยจตุปัจจัยนะคะ มอบให้กับท่านทั้งสามเพื่อจะได้ใช้เวลาในอาจจะเป็นช่วงเย็นหรือช่วงที่ออกจากค่ายนี้นะคะเพื่อที่จะไปทำบุญในวันเกิดของตัวเองนะคะ ค่ะขอ ให้รับตอนนี้เลยไหมคะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะมี ของที่จะไปถวายนะเครื่องไทยทานนะคะเพื่อจะไปถวายให้กับพระสงฆ์เพื่อทำบุญวันเกิดด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้อย่างน้อยเนาะตัวแทนขอเป็นท่านผอ.แล้วกันว่าแสดงความรู้สึกนิดนึงสำหรับวันนี้ค่ะ
ก็ ขอขอบคุณ คณะวิทยากร พี่น้องลูกเสือทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็ตั้งใจนะครับเดี๋ยว คิดว่าคงจะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้ก็จะ พาครอบครัวไปทำบุญ เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อกับแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่ของครูเนี่ย ไม่มีละเสียไปทั้งสองท่าน นะครับ ก็ ตั้งใจไว้นะครับตั้งใจไว้ วันนี้ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่างยิ่งเลย ในฐานะที่ อยู่ในวงการลูกเสือ กิจกรรมลูกเสือครูได้ ทุ่มเท ใจทั้งแรงกายแรงใจทุกอย่างนะครับให้กับลูกเสือเพื่อให้ลูกเสือได้ มีกิจกรรม ได้พัฒนาตนเองนะครับ พี่น้อง คณะวิทยากรคณะครูทุกคนนะครับได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็ พูดไม่ออกเหมือนกัน ก็ขอให้ความสุขที่ผมได้รับจากพี่น้องลูกเสือทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ ขอให้ ทุกท่านได้รับ เหมือนกับผม ครับ พี่น้องร่วมวันเกิดอีก2 คนนะครับและมีอีกหลายๆคนขอได้มีความสุขทุกๆคนครับขอบคุณครับ
Birthday to you.
ค่ะขอบคุณค่ะ